สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง 10 อันดับเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า TCL ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับเพื่อนๆ เครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าที่ได้รับความนิยมและราคาไม่แพง อัดแน่นด้วยเทคโนโลยี ต้องยกให้แบรนด์ TCL เลยครับ เพราะทำออกมาได้คุ้มค่าจริงๆ และมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบการใช้งานด้วยครับ ครับและในปัจจุบันเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าของแบรนด์ TCL มีออกมามากมายหลากหลายรุ่น หลากหลายรูปแบบ หลากหลายการใช้งาน ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ ครับเพื่อนๆ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด 10 อันดับเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า TCL ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment และในตะกร้าสินค้าอีกด้วยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้ารุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับและในปัจจุบันเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าของ TCL มีออกมามากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายรูปแบบหลากหลายการใช้งาน ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด10อันดับเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าของ TCL ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป
อันดับ 10 TCL เครื่องซักผ้าฝาบน ความจุ 8 กิโล รุ่น F713TLW ประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 3 ดาว ครับ รุ่นนี้คือตัวจริงเรื่องความคุ้มค่า ด้วยเทคโนโลยี Honeycomb Crystal Drum รับประกันผ้าสะอาดหมดจด และถนอมเนื้อผ้าอย่างอ่อนโยน จัดเต็มพร้อมฟีเจอร์อิสระ Fuzzy Logic ที่คำนวณน้ำหนักและเนื้อผ้าให้อัตโนมัติ ทำให้การซักผ้าง่ายขึ้นมาก นอกจากนี้ยังมี Drum Clean และ Drum Drying ปั่นแห้งถังซักเพื่อลดกลิ่นอับ ทำให้ทุกการซักไร้กลิ่นสะอาดอยู่เสมอ ซื้อเครื่องเดียวจบทุกปัญหาการซักผ้าในราคาสบายกระเป๋าครับ ราคาอยู่ที่ 5,190 บาท อันดับ 9 TCL Mini Dryer เครื่องอบผ้าฝาหน้า ความจุ 4 กิโล รุ่น WT04K FDYW ครับ ใครกำลังหาเครื่องอบผ้าต้องรุ่นนี้เลย สำหรับบ้านยุคใหม่ที่ต้องการประหยัดพื้นที่และเวลา ด้วยดีไซน์ขนาดกระทัดรัดติดตั้งง่าย แต่มาพร้อมประสิทธิภาพสูงจากระบบ 3D Drying ที่หมุนสลับเพื่อผ้าแห้งสนิทและลดรอยยับอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ยังมีระบบ Auto Dry ที่ช่วยถนอมผ้าและประหยัดพลังงาน โดยการตรวจจับความชื้นอัตโนมัติ และยังมีฟังก์ชันช่วยกำจัดขนสัตว์ และกลิ่นอับได้อย่างยอดเยี่ยม ดังนั้นเครื่องอบผ้ารุ่นนี้เหมาะสำหรับคนรักสัตว์และชีวิตเร่งรีบครับ ราคาอยู่ที่ 5,590 บาท อันดับ 8 TCL Dryer เครื่องอบผ้าฝาหน้า รุ่น WT09K FDYW ความจุ 9 กิโล ครับเป็นตัวเลือกของเครื่องอบผ้าที่คุ้มค่า และใช้งานง่ายที่สุดสำหรับครอบครัวใหญ่ ด้วยเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ Dry ที่ตรวจจับความชื้น ช่วยให้ผ้าแห้งสนิท ถนอมเนื้อผ้า และประหยัดพลังงานอย่างชาญฉลาด และยังมีฟังก์ชันเด่นที่ช่วยลดรอยยับและการพันของเสื้อผ้าได้ดีเยี่ยม ทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลารีดมากนัก ซื้อเครื่องอบผ้ารุ่นนี้จบทุกปัญหาผ้าเหม็นอับและตากไม่แห้งครับ ราคาอยู่ที่ 6,690 บาท อันดับ 7 TCL เครื่องซักผ้า 2 ถัง รุ่น WT201FTTW Twin Tube ความจุ 20 กิโล ครับ ตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่ที่ต้องการความทนทานและประหยัดด้วยจานซักทรงพลัง และฟังก์ชันแช่ผ้าก่อนซัก ช่วยขจัดคราบฝังลึกได้อย่างหมดจด ตัวเครื่องผลิตจากพลาสติก ABS ที่เหนียวทนทาน ทำความสะอาดง่าย และมีดีไซน์แบบ two-tone สวยงาม นอกจากนี้ยังมีระบบปล่อยน้ำขณะปั่นหมาด และดึงอากาศเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปั่นให้ผ้าแห้งไวขึ้น บอกเลยซื้อรุ่นนี้คุ้มค่าจบทุกการซักผ้ากองโต ราคาอยู่ที่ 7,182 บาท อันดับ 6 TCL เครื่องซักผ้าฝาหน้า รุ่น WT080PFLG ความจุ 8 กิโล ประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 3 ดาว สำหรับบ้านที่ต้องการความสะดวกสบายสูงสุด ขับเคลื่อนด้วย Smart Inverter Motor ที่ทั้งเงียบและประหยัดไฟ พร้อมถนอมผ้าให้ผ้าสะอาดอ่อนโยน โดดเด่นด้วยฟังก์ชัน Add Garment ให้คุณเติมผ้าที่ลืมได้ตลอดเวลา และยังมี Drum Clear ที่ช่วยให้ถังซักสะอาดอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันไฟดับ และระบบควบคุมอุณหภูมิทำให้คุณใช้งานได้อย่างอุ่นใจทุกครั้งครับ ราคาอยู่ที่ 7,790 บาท อันดับ 5 TCL เครื่องซักผ้าฝาบน รุ่น WT63FTLG ความจุ 16 กิโล ประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 1 ดาว ครับ เป็นสุดยอดเครื่องซักผ้าความจุใหญ่สำหรับครอบครัวขนาดกลางถึงใหญ่ มาพร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะที่คำนวณปริมาณน้ำให้เหมาะสม ช่วยประหยัดได้อย่างดีเยี่ยม จุดเด่นของเครื่องนี้คือระบบ Anti Bacteria Pulsator ช่วยยับยั้งแบคทีเรียทำให้มั่นใจได้ว่าผ้าสะอาดถูกสุขอนามัย ตัวถังแบบ Honeycomb Crystal Drum ช่วยถนอมผ้าไม่ให้เสียหาย และยังมี Drum Clean พร้อม Magic Filter ให้คุณมั่นใจได้เลยว่าถังซักสะอาดไร้สิ่งตกค้างเสมอ คุ้มค่าจุใจซักได้ในครั้งเดียวครับสำหรับรุ่นนี้ ราคาอยู่ที่ 8,590 บาท อันดับ 4 TCL เครื่องซักอบผ้าฝาหน้า รุ่น WT11EPWDG ความจุซัก 10 กิโล ความจุอบ 7 กิโล ประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 2 ดาว ครับ เป็นเครื่องซักผ้าแบบ 2 in 1 คือทั้งซักและอบในเครื่องเดียว คือที่สุดของความครบเครื่องด้วย Direct Inverter Motor ทำให้เครื่องทำงานเงียบประหยัดไฟและทนทาน โดดเด่นด้วยฟังก์ชันฆ่าเชื้อโรคด้วยน้ำร้อน 95 องศาเซลเซียส และระบบ Air Refresh ไล่กลิ่นอับ ลดรอยยับโดยไม่ต้องซักซ้ำ และที่สำคัญยังมีโปรแกรมซักอบด่วนใน 1 ชั่วโมง สุดยอดแห่งความสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์เติมผ้าได้ตลอดเวลา ตอบโจทย์ชีวิตเร่งรีบและสุขอนามัยของทุกคนในบ้านอย่างแท้จริงเลยครับ ราคาอยู่ที่ 9,960 บาท อันดับ 3 TCL เครื่องซักอบผ้าฝาหน้า รุ่น WT890PWDS ความจุซัก 10 กิโล ความจุอบ 7 กิโล ประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 4 ดาว ครับ ยกระดับการซักผ้าด้วยจอ Color Touch Screen สุดหรูและใช้งานง่าย ขับเคลื่อนด้วยอินเวอร์เตอร์ DD Motor ทำงานเงียบทนทานและประหยัดไฟสุดๆ และยังโดดเด่นด้วยฟังก์ชันเหนือระดับที่สามารถกำจัดคราบฝังลึกได้หมดจด และยังมีระบบ Steam Wash ฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.99% พร้อมระบบช่วยลดรอยยับและกลิ่นอับ ให้ผ้าสะอาดหอมสดชื่น และถูกสุขอนามัยอย่างสมบูรณ์แบบครับ ราคาอยู่ที่ 11,590 บาท อันดับ 2 TCL เครื่องซักอบผ้าฝาหน้า รุ่น WT12EP WDW ซัก 12 กิโล อบ 8 กิโล ประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 5 ดาว ครับ นี่คือที่สุดของเครื่องซักอบความจุใหญ่ พร้อมนวัตกรรมด้วย digital inverter motor ที่เงียบและประหยัดไฟสุดๆ โดดเด่นด้วยระบบ Magic Flow ปรับการเคลื่อนไหวได้ 8 รูปแบบ ถนอมผ้า พร้อมขจัดคราบได้อย่างเหนือชั้น มีฟังก์ชันคู่ Air Wash และ Steam Wash กำจัดเชื้อโรคและกลิ่นอับได้สูงถึง 99.99% ทำให้ผ้าสะอาดล้ำลึก และยังจบงานได้รวดเร็วด้วยโปรแกรม 1 ชั่วโมง Wash and Dry สุดยอดสำหรับครอบครัวใหญ่ที่ใส่ใจเรื่องคุณภาพครับ ราคาอยู่ที่ 11,590 บาท อันดับ 1 ได้แก่ TCL เครื่องซักอบผ้าฝาหน้า รุ่น WT12XCWDG ซัก 12 กิโล อบ 8 กิโล ประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 5 ดาว ครับ นี่คือสุดยอดเครื่องซักผ้าระดับอัจฉริยะ สุดยอดประหยัดไฟและโดดเด่นด้วย Auto Wash จ่ายน้ำยาอัตโนมัติอย่างแม่นยำ พร้อมถังซัก Super Drum ขนาดใหญ่พิเศษเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด และหัวใจสำคัญคือการเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้คุณสั่งงานและเช็คสถานะได้จากทุกที่ เสริมพลังซักด้วย Jet Bubble และเทคโนโลยี Steam Wash ฆ่าเชื้อโรคได้อย่างหมดจด บอกได้เลยว่ารุ่นนี้คือความสมบูรณ์แบบทั้งด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีและสุขอนามัยครับ ราคาอยู่ที่ 16,060 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google 10
ครับเพื่อนๆเพื่อนๆใช้เครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าของแบรนด์ TCL หรือเปล่าครับ ใช้ดีหรือไม่ดียังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับเพื่อนๆและผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด 10 อันดับเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าแบรนด์ TCL ที่ผมได้นำมาเสนอไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment และในตะกร้าสินค้าอีกด้วยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้า TCL รุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์เราคือเพื่อนกันครับ เพราะ channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม ไป